Mindset ของเจมส์กันที่ว่าต้นกำเนิดของซูเปอร์แมนมันก็น่าเบื่อพอๆกับต้นกำเนิดของสไปเดอร์แมนนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมเห็นด้วยนะ ตัวหนังไม่ต้องอธิบายพวกเราก็สามารถที่จะเดากันได้แน่นอนเลยว่า เด็กน้อยคาเอลนั้นหนีตายมาได้ยังไง น่าจะหนีมาพร้อมกัน คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอนิเมชัน ดี ซี Legends of Super Pets ที่น่าสนใจก็คือเจ้าคริปโตนั้นไม่ได้มาแค่เป็น cameo แบบนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้พวกเราหายคิดถึงเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เผยให้เห็นพลังของเจ้าคริปโต นั่นก็คือมีความเร็วเหนือแสงและแข็งแรง มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันนะครับว่าเจ้าคริปโตเนี่ยจะมีบทบาทเยอะแน่นอนนะเผลอๆพวกเราอาจจะได้เห็นพลังอื่นๆของเจ้าคริปโตอีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าผิดคาดสุดท้ายแล้วเจ้าคริปโตมาแค่นี้แค่มาช่วยคาเอลกลับบ้าน <laughs> ก็ให้ถือว่าท่อนนี้ผมไม่เคยพูดนะครับ